สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ต่ายนะครับ สาขาวิศวกรรมเคมีนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการ integrate นะครับ เดี๋ยวเรามาเนื้อหา Rapte for integration กันเลยนะครับ Rapte for integration นี่คืออะไร เป็นการ integrate นะครับที่มีสำหรับ 5 ฟังก์ชันนี้นะครับ 5 ฟังก์ชันนี้มีอะไรบ้างครับ ฟังก์ชันตัว L ตัว L ก็คือ logarithm ครับ logarithm function นะครับ Logarithm function จะเป็นในรูปแบบไหนก็จะเป็นในรูปแบบของ integrate log ฐาน 3 x กำลัง2อะไรแบบนี้นะครับ dx ต่อไปตัว a คืออะไร ตัว a ก็จะเป็นพวก arc ครับ arc integral arc integral คือส่วนไหน arc integral ก็คือพวกที่จะเป็น arc sin ครับ arc cosine ครับ และก็ arc tan ครับ แล้วก็มาต่อที่ตัว p เลยครับ ตัว p คืออะไร ตัว p ก็คือ polynomial ครับ polynomial function นะครับ polynomial function เป็นแบบไหนก็จะเป็นฟังก์ชันเลขยกกำลังนะครับ เช่น x กำลัง2 y กำลัง2 z กำลัง2หรืออาจจะเป็นกำลังอื่นก็ได้นะครับ ต่อมาตัว t ตัว t คืออะไรครับ ตัว t ก็คือตรีโกณมิติครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า trigonal metric ครับ function trigonometric function ก็คือเป็นพวกที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยนะครับ ก็จะเป็น sin cosine แล้วก็ tan ครับ ต่อไปตัวสุดท้ายครับ ตัว e ตัว e คืออะไร ตัว e ก็จะเป็น exponential ครับ exponential function exponential function คืออะไร ก็จะเป็นฟังก์ชันส่วนโค้งนะครับ ก็จะเป็น e กำลัง x e กำลัง y หรือ natural log x natural log y นะครับ จะเป็น e กำลัง x e กำลัง y หรือ natural log x natural log y นะครับ โอเคครับ ก็จบไปสำหรับเนื้อหานี้นะครับ ขอบคุณครับ